เอาเข้าไป เอาเข้าไป นั่งเป็นแถว แถวหนึ่ง แถวสอง วันนี้ครูจะพาทำบุญนะครับ วันนี้นี่คือศพนะครับ คนตายเขาได้รับอุบัติเหตุเมื่อเช้านี้ ครูก็เลยไปเชิญมา ระหว่างเดินทางเนี่ย มันมีคนไปลักเล็กขโมยน้อยของชาวบ้าน อะไร ไม่มีอะไร ไม่มี teacher ไม่เห็นอะไร ไม่มี teacher ไม่เห็นอะไร นิ่งๆ นะครับ อยู่ในความสงบ ถ้าใครออกจากสายสิญจน์เนี่ยครูไม่รับประกันนะครับ ใครขโมยและใครหยิบอะไรมาไหม หยิบมะม่วง มะยม มะพร้าวอะไรมาไหม ใครขโมย เด็ดดอกไม้ มีไหม สารภาพมาใครหยิบดอกไม้มาข้างสระ เออ ไหนราชันอยู่ไหน
ไม่ได้บิด ไม่ได้บิด ไม่ได้บิด
ใครบิดมา นะครับ ไม่เป็นไร ภะคะวะโต ทำดีๆ ถ้าใครหัวเราะไม่ใช่เรื่องเล่นนะครับ
พุทธัง ธัมมัง สรณัง
คัจฉามิ
คัจฉามิ
หลับตา
หลับตา
หลับตา หลับตา บอกให้หลับตา ขอโทษ
ขอโทษ
ที่เข้าไปเป็น
ที่เข้าไปเป็น
สำลิงกิงกอง เอาอย่าขำ อย่าขำ จริงจังนะครับ ครูจริงจัง ครูขำนะนี่
ครูเล่นเพลงอะ
อะไรไม่ได้เล่น มันเป็นคาถา
มัน
สำลิงกิงกอง สำลองกองแกง มะนองมะแนงบับ มันร้องต่อแล้วไง อ่ะ อย่าขำ อย่าขำ
ไม่รู้ ไม่รู้
โอ้ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ มัน อยู่ข้างหลังไม่รับประกันนะครับ ใครอยู่ห่างจากเพื่อนไม่รับประกัน
ใส่ไฟไหมอะ
โต ตัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต โต ตัสสะ
โอ้ย
เฮ้ย